สวัสดีค่ะ เดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับเรื่องบัญชีเวชภัณฑ์ประเภท 1 2 และ 3 สำหรับในคลิปนี้ค่ะ เรื่องบัญชีเวชภัณฑ์ประเภทที่ 3 มันคืออะไร มันก็คือวัสดุที่ใส่เข้าไปในตัวผู้ป่วยค่ะ มีอะไรบ้างยกตัวอย่างเลยนะคะ เป็นพวกที่ดามยึดกระดูก หรือการผ่าตัดลิ้นหัวใจ การผ่าตัดทำบอลลูนเส้นเลือดในหัวใจเป็นต้นค่ะ ขอสรุปเรื่องบัญชีเวชภัณฑ์ทั้ง 3 ประเภทนะคะ ที่เคลมได้คือประเภทที่ 1 และ 3 ค่ะ โดยบัญชีเวชภัณฑ์ประเภทที่ 2 ผู้เอาประกันจะต้องรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายเอง เช่น การเลือกไม้ค้ำยัน การเลือกรถเข็นเป็นต้นค่ะ ส่วนบัญชีเวชภัณฑ์ประเภทที่ 3 นะคะ จะมีสัดส่วนในการเบิกค่าใช้จ่ายค่ะ เช่นนะคะ ยกตัวอย่างเลยว่าการทำบอลลูนหัวใจเนี่ยค่ะ มันจะมีขดลวดที่ชุบน้ำยากับไม่ชุบน้ำยา ทั้งนี้ค่ะก่อนที่จะทำการรักษาให้ลองปรึกษากับตัวแทนมืออาชีพ หรือบริษัทประกันที่คุณใช้อยู่นะคะ เพื่อที่จะได้วางแผนค่าใช้จ่าย เพราะส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามชมกันมาตลอดทั้ง 3 EP เลยค่ะ หากมีข้อมูลที่จะสอบถามเพิ่มเติมใด ๆ ก็สามารถที่จะแอดไลน์หรือ inbox เข้ามาสอบถาม และฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับประกันสุขภาพ และเจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ